พร้อมที่จะรับชมความน่ารักหรือยังคะ ไปกันค่ะ นกยังเห็นด้วยเลย มีแรงใจในการใช้ชีวิตวันนี้ต่อไปแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมความน่ารักสดใสความหวานกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งของ KIM WOOSEOK นั่นเองกับ เอ็ม วี ใหม่ที่ออกมาในอัลบั้มที่สองแล้วอะเนาะ ก็คือเพลง Sugar นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วอะ เอ็ม วี อะออกตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนแล้ว แต่ว่ามัน มันมืดไง มันถ่ายไม่สวย ก็คือต้อง อดทนอดกลั้น คือไม่ได้เข้า Twitter ตั้งแต่แบบสี่ทุ่มเมื่อคืน เพื่อที่จะหลบ spoil นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นความทรมานขั้นสุดยอดมากที่แบบไม่สามารถอยู่หน้าไทม์ไลน์ได้ แล้ววันนี้ก็พาน้องอุซอกมานั่งดูด้วย นี่นั่งเงียบๆเหงาๆอยู่คนเดียวข้างหลัง <laughs> โอเค ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ดู เอ็ม วี น้องอุซอกสักทีหนึ่ง พร้อมที่จะรับชมความน่ารักหรือยังคะ ไปกันค่ะ ดีจังเลยค่ะ อ๋อยัง อุ๊ยน่ารักมาก ฉันชอบมากผมสีชมพู แล้วแบบมีแต่งแก้ม มีทาเล็บ มีใส่แหวนแบบดอกไม้แบบน่ารักมาก แล้วเขาว่าเป็นคนชอบสีพาสเทลแล้วใช่ไหม คือ เอ็ม วี นี้แบบ เป็นโทนพาสเทลมาก ประทับใจ ก็เราก็
Wow.
มันมี challenge ด้วย เราไปลองเต้นมาแล้ว น่ารัก <gasps> ดูการใช้น้ำเสียงเขาลองสิ Tasty Yum Yum ของเขาอ่ะ น่ารักอะ เหมือนจะง่ายอ่ะ เอาจริง ยาก <laughs> โคตรยากเลยอ่ะ ค่ะ อาบน้ำไปด้วย อาบน้ำไปด้วยความน่ารักของเธอ ดีทุกชุดเลยอ่ะ ประทับใจอ่ะ ซนแสบดื้อสุดๆ น่ารักน่ารักมากเลยดื้ออ่ะ นกยังเห็นด้วยเลยน่ารักสมคำล่ำลือจริงๆแล้วก็สมคำล่ำลือของใครของฉันเอง โอ้ย คือ เอ็ม วี อะออกหลังจากการขึ้น stage ก็รู้สึกแปลกๆที่แบบขึ้น stage ก่อนที่จะ เอ็ม วี จะออกอะไรเงี้ยก่อนที่เพลงจะออกอะไรเงี้ยเออแล้วก็ใช่ Sugar Challenge คือมันเป็นแค่แบบมือหลายๆคนอะคือเล่นแค่มือแต่เอาจริงนะแค่มือก็งงแล้ว คือวิวอะเล่นไปแล้ว แล้วทีนี้คือไม่ใช่ take เดียวถ่ายหลาย take มากไม่มี take ไหนเลยที่แบบถูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ จริงๆคือเหมือนกับแบบ จริงๆแล้วอ่ะมันต้องใช้มือใช้จังหวะการโยกแล้วก็ใช้มีเท้าด้วยในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องแบบสัมพันธ์กันหมดอะซึ่งแบบ คือวิวเป็นคนเต้นไม่เก่งแต่ว่าก็ซ้อมอยู่สองวันเอออันนั้นอะซ้อมอยู่สองวันก็ยังเต้นผิดอยู่แต่ก็แบบเออเอาอันที่มันพอที่จะแบบโอเคที่สุดคือหน้ายิ้มแย้มนะตอนเต้นนะแต่คือจริงๆแล้วคือแบบเหงื่อซกไปหมดแล้วคือแบบหลายเทคมากแล้วอ่ะอืม ก็อยากให้ไปเล่นกันเยอะๆเนาะทำแค่มือก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นหรอกเราก็แบบว่าเรียกได้ว่ายังไงอะแบบว่าสนุกสนานกันในเพลง Sugar กันดีกว่าอย่างเงี้ยอืมไม่อยากให้เครียดมากเข้าใจว่า คนมันไม่ได้อะมันก็ไม่ได้จริงๆอะเออมันงงคือสองครั้งที่ทำอย่างเงี้ยคือมันไม่เหมือนกันไงคือมันต้องแบบ แล้วก็อ่ะครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้แล้วค่อยออกมาก่อน ครั้งที่สองถึงจะเป็นแบบทำหัวใจอย่างนี้ เรียกได้ว่า เอ็ม วี นี้อัดแน่นไปด้วยความ sweet ความหวาน ความแบบสีแบบพาสเทลหวานหวานเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นสีชมพูเขียว earth tone อะไรอย่างเงี้ย nude nude แล้วก็ผมบูช็อกก็เป็นผมบูช็อกผมบูช็อกก็เป็นสีชมพูแบบอ่อนๆหวานๆคืออยากได้ผมสีชมพูอย่างนั้นนะแต่ว่าแบบ คืออันนี้คืออันนี้จริงๆไม่ได้ทำผมสีชมพูนะทำผมสีแดงแล้วมันมันหลุดมาเป็นสีเอ่อสีอะไรก็ไม่รู้อะถักเปียแล้วคือแบบเห็นชัดมากว่าสีแบบ อัลบั้มนี้ก็คือแบบประทับใจยังไงก็ยังประทับใจ เพราะว่าเหมือนแบบอูซอกเป็นแบบ type แบบอีก type หนึ่งที่เราแบบชอบอะเป็นแบบทรงแบบ หน้าหวานหวานหน้าแบบตาโตๆดื้อๆซนๆแสบๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นสไตล์ที่เราชอบแล้วแบบเหมือนกับว่าแบบ เอ็ม วี เนี้ยเป็นสไตล์อัลบั้มเนี้ยเป็นสไตล์แบบน่ารักน่ารักซะส่วนใหญ่แต่ว่าอัลบั้มแรกก็จะเป็นแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเผ็ดเผ็ดอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้ยมีแรงใจในการใช้ชีวิตวันนี้ต่อไปแล้ว แล้ววันนี้ก็มีประมาณนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็ดูแล้วก็แชร์ต่อๆกันไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Best of me, you got it all. 난 그 안에 깊숙이 빠져들어.